สวัสดีครับ ตอนนี้เรารักสิ่งแวดล้อมนะครับ เรามาดูกันนะครับ Green zone โลกสีเขียว มีสีเขียวเยอะแยะเลย เราไปดูมีเขียวอะไรบ้างครับ มาดูสมุนไพรไทยมีใบเตยนะครับ ใบเตย ใบเตย เข้าป่ากันนะครับ วันนี้เราลุยป่ากัน เรามาดูกัน มาลุยป่ากัน มีอะไรบ้างอยู่ในป่าอ๋อสิ่งที่คุณเห็นคืออะไรครับ ป่าอะไรนี่ ป่าแห่งความสุขใช่ไหมครับ เรามาดูป่ากันนะครับ ป่าหรรษานะครับ ป่าแห่งนี้มีแต่ความสุขความสนุกสนานนะครับ ไม่มีความทุกข์ใดๆนะครับ เรามาเที่ยวป่ากัน มาเดินป่านะ มาเดินป่าสูงมากเลยนะครับ น่าจะประมาณ3 เมตร ป่าแห่งนี้มีความสูงมากนะ ป่าหลังบ้านนะครับ สนใจไหมครับ สนใจที่จะมาเที่ยวป่ากับทิดแดนไหม ผมเดินเข้าป่านะครับ เข้าป่าก็จะเห็นสิ่งนี้นะครับ โลกสีเขียวเนาะ งามมาก วิสาหกิจชุมชนนะครับ บ้านสระน้ำใสนะครับ วิสาหกิจชุมชนบ้านสระน้ำใสนะครับ เป็นสวนผสมผสานนะครับจดตั้งเป็นวิสาหกิจแล้วนะ มีผักหลายชนิดเลย แต่ผักชนิดนี้มีมูลค่านะครับ ผักสวนครัวรั้วยิ้มได้นะครับ I just want you to smile นะครับ มายิ้มด้วยกัน รักโลกยิ้มด้วยกัน
Thank you for watching. Please subscribe and share my channel. Hope to see you for next clip. Thank you. Bye bye.